สวัสดี วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทาน กระเป๋า อันนี้จะเหมือนเราเคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เราจะขอ มาแบ่งปันอีกรอบเนาะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากอุปกรณ์ อุปกรณ์มีปืนกาว มีเทปใส มีริบบิ้น ริบบิ้นตาละฆัง ลาย เป็นริบบิ้นพิมพ์ลาย สตรอเบอรี่ อันนี้เนื้อดีดีเราบอกเลย <laughs> เนื้อดีมาก เราซื้อมา ลองอันหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อมาอีกทีนี้ เยอะเลย ตอนไหนที่มันเหมือนรอบรอบไหนที่เขาแบบ เนื้อดีอ่ะ เราควรซื้อไว้ เพราะว่ารอบหลังอ่ะไม่ดีแล้ว อันนี้อุปกรณ์ตกแต่ง จะเป็นโบ แล้วแต่ว่าเพื่อนชอบแบบไหนเนาะ ก็เลือกเอา ชอบแบบไหนเอาแบบนั้น กระดิ่ง มีเหรียญหนึ่งบาท อ่า อันนี้ เรียกอะไรไม่รู้ แต่เราเรียกสายเปีย สีสันตามชอบ พอดีเหลือแต่สีทองก็เลยเอาสีทองมา อันนี้จะเป็นผ้าลูกไม้เอาไว้ตกแต่ง เอาแบบนี้ แบบนี้นะ แล้วแต่ว่าเพื่อนจะชอบหรือเปล่า แต่ว่าเราว่าอันนี้น่ารักดีเราก็เลยเอามาตกแต่ง เอามาเริ่มกันเลยตัดริบบิ้นเบอร์สอง แบ่งสิบมิล ความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ใช้ทั้งหมดสี่เส้น วันนี้เราขอใช้สองสีเช่นเคย นะ ตัดปลายให้แหลม พับทบครึ่งก่อนนะ ก็ตัดไป ทบครึ่งกดให้เป็นรอย จับออกมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่ง สาม สี่ กางออก เอาสีเขียวลอดมา ดึงให้ชิด นี่เรียกว่าฐานสี่ ทีนี้จะขึ้นฐานแปด พับบนเฉียงลงมาด้านล่าง ซ้ายลงล่าง ล่างขึ้นบน ซ้ายสอด เอ้ย ขวาสอดไปที่ทางด้านซ้ายมือ พูดผิด อันนี้เรียกว่าฐานแปด จับขึ้นมาหนึ่งเส้น สองทับหนึ่ง สามทับสอง ทิ้งเส้นด้านในสุด เอาเส้นใหม่ขึ้นมาทับ ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ จนเหลือสองเส้นสุดท้าย จับหนึ่งเส้นสอดไปที่รูแรก ที่สอง ออกช่องถัดไป จะได้แบบนี้ แดดออก พลิกกลับ จับหนึ่งเส้น จับสีเขียว ข้ามชมพู สอดสีเขียว จับข้ามสอดนั่นเอง จับข้ามสอด ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ จะได้แบบนี้ ทำอีกหนึ่งครั้ง จับหนึ่งเส้น ข้ามหนึ่งเส้น สอดหนึ่งเส้น จับเขียวข้ามเขียวสอดชมพู เส้นถัดมาทำเหมือนเดิม จับชมพูข้ามเขียวสอดเขียว จะได้แบบนี้ ดึง ทีนี้เราก็ดึงให้ชิดกัน เส้นไหนไม่สวยดึงให้สวย ดึงให้ชิด ค่อยๆดึง ค่อยๆปรับ ไหม พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว พลิกกลับมาด้านบน จับหนึ่งเส้น จับสีเขียวนับไปทางด้านซ้ายสองเส้น หนึ่งชมพู สองชมพู จับสีเขียวเอาพาดข้ามไปเลย พาดข้ามสองเส้นนี้ไป เห็นไหม ทำเหมือนเดิม จับหนึ่งนับสอง หนึ่งชมพู สองเขียว ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆสองเส้นสุดท้าย จับหนึ่งสอดไปที่รูแรก รูที่สอง ค่อยๆปรับ ตรงนี้มันไม่สวย ใช้นิ้วก้อย ดัน ทำแบบนี้ มุมจะได้สวยๆเนาะ ไหม จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ตะแคง ตะแคงขวาซ้ายได้หมด ตามที่เพื่อนถนัด สอด สอดปลายไปเลย เปิดสวิตช์ก่อน อย่าลืม สอดไปแค่ครั้งเดียวก่อนนะ อย่าเพิ่งสอดหมด ทีนี้เราก็มาปรับ ดึงให้สวยก่อน ดูก่อนว่าตรงไหนมันยังไม่สวยโว้ย ยังไม่สวยเราก็ทำให้มันสวยก่อน ตรงนี้มุมไม่สวยดึงให้ก่อน ไหม ทีนี้เราค่อยมาเก็บ สอดเก็บเลยทีเนี้ย ไหม ก็ดึงอีกครั้งหนึ่ง จะได้แบบนี้ สมมติว่าสวยแล้ว จะสอดเก็บอีกก็ได้ แต่ว่าเราไม่เก็บมาเพราะว่าเสียเวลา ตัดทิ้งไปเลย ความยาวเราบอกเกินอยู่แล้วนะ เพื่อนไม่ต้องปรับขึ้น ใช้เทปใส แปะไปตรงนี้ ด้านนี้นะ แปะเอานิดเดียว แปะเอาแค่ตรงนี้ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย พอแล้ว เดี๋ยว อันนึงอ่ะทำได้ต้องสามอันนะ ทำได้สามใบเลยนะกับกระเป๋าไอเนี่ย พอดีของเรามันใช้อันใหญ่ไม่ได้ใช้อันเล็ก ตัด ตัดแบบนี้นะมันจะได้ตรงๆ แล้วก็งานเราก็จะได้ดูดีด้วย ไม่ใช่แบบไปไปกดแบบนี้แล้วก็ไปตัดนะ แบบนั้นจะทำให้งานเราไม่ตรง เห็นไหม ตรงไหนมันยังไม่ค่อยสวยเราก็เล็มออก ตัดออก วิธีบีบ บีบปาก ดูที่มุมแหลม ดูแค่มุมแหลม มุมแหลมฝั่งนี้ให้ตรงกับมุมแหลมฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้าม เห็นไหมแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็บีบเลย วิธีทำสาย วัดไปที่สิบสองเซน สิบสองเซนนะ หรือจะยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ ตัด วิธีติดสาย เราจะติดจากมุมนี้ มุมนี้นะ มุมนี้ มุมนี้แล้วอันนี้ตรงเป็นตรงกลางไว้เอาไว้วัดว่ามันฝั่งมันจะตรงกับฝั่งตรงข้าม แล้วตรงนี้ก็เป็นตรงติดสาย ติดสายตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แปะกาวหนึ่งหยด วางสายลงไป รอแห้งก่อน แล้วค่อยมาทำอีกสายหนึ่ง ถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะเบี้ยวนะ อันนี้เราทำแบบรวบรัด อาจจะตรงบ้างเบี้ยวบ้าง ใส่เหรียญแล้วก็ดิ่งเข้าไปเลย กระดิ่งจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ก็บีบกาวใส่ ตรงขอบ กด ดูแค่ตรงนี้ตรงกลางมันตรงกับข้างหลังก็พอแล้ว อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปเล็ง ไม่ต้องไปทำให้เสียเวลา ดูแค่ตรงกลางนั่นแหละ ตกแต่งตามชอบ ของเราใช้ลูกไม้นะ ใส่กาวหนึ่งหยดแล้วก็ เริ่มจากด้านหลัง อันนี้รอแห้งก่อนนะแล้วค่อยติดอย่างอื่น เดี๋ยวมัน อาจจะไม่สวย ไปเลย ลูกไม้อันนี้มันยืดนะมันเป็นยางยืด แล้วก็แปะ เสร็จเรียบร้อย รอแห้งก่อนแล้วค่อยตัดออก เห็นไหมมันยังไม่แห้งมันก็จะดีดออก ด้านหน้าตกแต่งตามชอบเลย นี่ก็ได้ดูดีเหมือนกัน อันนี้ก็ได้ นี่แล้วกัน แต่กาวหนึ่งหยดแล้วลากยาวๆ แปะไปเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวรอแห้งก่อนนะมันจะหลุด เพื่อนๆก็ลองทำกันดู ว่าชอบไหมเนาะ มันทำง่ายด้วยแล้วก็ ดูดี ไปแล้ว